เช้านะอันนี้ก็ผมจะมุ่งหน้าไปเที่ยวนะที่เชียงคานตอนนี้ก็อยู่ที่แยกน้ำชุนนะจ๊ะออกมาจากบ้านผมแล้วอันนี้ก็ไปทางนี้ก็ไปทางซ้ายนี่ไปเขาค้อนะฮะ ส่วนตรงไปนี่ก็จะไปที่ ทับเบิกนะครับ ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายทับเบิกนะเดี๋ยวเราเอาวิดีโอไปเรื่อยๆนะนี่ก็จะไปที่อำเภอด่านซ้ายนะตอนนี้เราจะวิ่งเส้นที่ ชาวบ้านเขาไม่วิ่งกันนะเข้าด่านซ้ายเลือกแม่น้ำเหงียงไปโผล่อีกทีแม่น้ำโขงที่เชียงคานนะโดยที่ไม่เข้าไม่เข้าตัวอำเภอเมืองเลยนะ อ่าก็จะประมาณนี้ โอเค ไปต่อ นี่ครับมาถึงตอนนี้เราก็ถึงที่แยกฝั่งซ้ายนี่จะไปภูทับเบิกนะ ฝั่งซ้ายนะอันนี้เราก็ มุ่งหน้าไปนี่เราก็จะโผล่อำเภอหล่มเก่านะครับ แล้วก็ขี่ไปสักพักหนึ่งจะเจอว่าแยกสามแยกวังบานเนาะ สามสี่แยกนี่แหละพอเจอสามแยกวังบานเสร็จเราเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะเราก็จะเข้า มุ่งหน้าไปอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับบางทีบอกว่าเอ๊ะจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย มันติดกับภาคอีสานเหรอทำไมเขาพูดภาษาอีสานคล้ายๆภาษาอีสานนะเพราะว่าที่นี่มันจะเป็นแบบ กึ่งภาษานะครับอันนี้เดี๋ยวตรงไปต่อนะเราก็จะเข้าไป เขตเมืองเลยนะครับเมืองเลยก็คืออำเภอด่านซ้ายนะแล้วเขาจะเลาะไปตามตะเข็บหมู่บ้านนะก็คือ ก็เข้าสู่อำเภอท่าลีโดยที่รอบนี้เราจะไม่ผ่านอำเภอเมืองเลยนะครับจะเข้า อำเภอเชียงคานนะครับโดยที่ไม่ผ่าน จังหวัดเลยนะ โอเคไปละสวัสดีครับนี่เรามาถึงเราวิ่งมาสักพักหนึ่งนะจากแยกภูทับเบิกนะเราเลี้ยวซ้ายนะครับมันจะติดกับจังหวัดเลยนะดูสังเกตป้ายนี่จังหวัดเลยเลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายเลยนะ อยู่ที่แยกแก่งเซี่ยวนะต่อไปเราก็จะเข้าสู่กกกระทอนนะครับแล้วก็ กกกระทอนเสร็จแล้วก็จะเข้าอำเภอด่านซ้ายนะเดี๋ยวผม พาดูบรรยากาศนะครับก่อนที่เข้าอำเภอด่านซ้ายนะเราเห็นป้ายพ้นเพชรบูรณ์แล้วเราจะส่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะข้างหน้าก็เป็นกกกระทอนแล้วนะ โอเค แล้วก็สู่บ้านกกกระทอนนะฮะกกกระทอนแล้วทีนี้ จริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่เข้าอำเภอด่านซ้ายนะเราสามารถเข้าวังสะพุงได้อีกที่หนึ่งนะเห็นไหมเห็นป้ายไหม แล้วก็ เอ้ยเมื่อก่อนมันไม่มีไฟแดงนะมีวังสะพุงเห็นไหมเลี้ยวขวาไปวังสะพุงได้นะตรงไปก็อำเภอด่านซ้ายวังสะพุงก็เป็นของจังหวัดเลยเหมือนกันนะวังสะพุงภูหลวงนะเลี้ยวขวาฝั่งนี้หรือเข้าอำเภอน้ำหนาวก็ได้นะจะวนไปที่อำเภอชุมแพขอนแก่นก็ได้นะเส้นนี้ อันนี้เราจะไปต่ออ่ะปกติเรามาตรงนี้เราไม่มีไฟแดงนะวันนี้เราเพิ่งเจอไฟแดง อ่าโอเคนี่ก็เขาขนของนะครับแล้วก็ เจอไฟแดงนะนี่แยกกกกระทอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งต่ออีกสักพักหนึ่งนะเราก็จะเห็นว่า อ่าดูนะ อำเภอด่านซ้ายสี่สิบโลนะครับเมืองเลยหนึ่งร้อยยี่สิบนะถ้าเราจะวิ่งเส้นหลักคือวิ่งเข้าเมืองเลยแล้วก็ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโลนะครับถ้าถ้าประมาณ คือถ้าไปเชียงคานที่บ้านผมประมาณสองร้อยโลอ่ะอ่าตอนนี้ก็ไปต่อแล้วนะครับโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่นั่นแล้วนะอยู่ที่ อ่า เขตนั่นแหละนะเขต ใกล้ติดกับ อ่า เมืองเลยแล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ อาดูนะ พ้นเขตเพชรบูรณ์แล้วนะครับ เพชรบูรณ์นะ เขตจังหวัดเลยนะอำเภอด่านซ้ายนะอันนี้เราเข้าอยู่ด่านดูนะ เข้าสู่เขตสภ.ด่านซ้ายนะอันนี้เราเข้าเขตด่านซ้ายนะ โอเคปะเราไปต่อ ต่อไปก็ขึ้นเขาเรื่อยๆนะแล้วน้อยอ่ะโอเคนี่เราก็ ไปแล้วนั้นเราแซงแล้วนะเขาให้ตีไฟเลี้ยวแซงนะ อันนี้ระหว่างทางนะครับก็ให้ดูบรรยากาศนะครับว่า อำเภอด่านซ้ายนะครับอันนี้คือคือพ้นเพชรบูรณ์มาแล้วนะ เห็นไหม โค้งมันก็จะเป็นโค้งแบบเนี้ยเรื่อยๆอ่ะมันจะไม่เหมือนกับเขาค้อนะเขาค้อจะเป็นแบบ ขึ้นทีเดียวแล้วจบนะแต่ดูเนี่ย คือแบบขึ้นเรื่อยๆคือมันมันมันไม่เชิงขึ้นเรื่อยๆนะผมดูบรรยากาศอันนี้คือแม่น้ำพุงนะฮะข้างๆนี้ เราจะเลาะแม่น้ำพุงไปเรื่อยๆจนถึงอำเภอด่านซ้ายนะ ซึ่งอ่าคลิปนี้เราขออนุญาตไม่เข้าอำเภอ ภูเรือนะฮะเราจะมุ่งหน้าไป ด่านซ้ายท่าลี่แล้วก็เชียงคานเลยนะครับจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางอันนี้ประมาณระยะทางร้อยกว่าโลนะจากบ้านผมมา นี่แม่น้ำพุงอ่ะช่วงนี้ฝนตกนะ สวยนะครับบรรยากาศสวยนะ บรรยากาศสวยตอนนี้ทางเขายังไม่ทันได้ทำไม่นั่นนะยังไม่ทันได้ทำยังไม่ทันได้ไอ้อะไรนะขีดเส้นนะ อืมบ้านบรรยากาศน้ำ หมอกจางๆนะฮะแต่เช้าเลยตอนนี้หกโมงกว่าหกโมงสิบหกนาทีนะครับ โอเคไปเราไปต่อ ครับเราขี่มาสักพักนึงนะ เข้ามาที่นั่นแล้วแล้วก็ จุดนี้ก็จะเป็นจุดของทหารนะฮะจุดตชดนะครับเป็น เขตรอยต่อนะอันนี้อันนี้เราจะไปภูเรือได้นะฮะโดยที่ไม่ผ่านอำเภอด่านซ้ายนะฮะเลี้ยวขวานะครับแต่เราจะลงซ้ายนะครับเพราะว่าเราจะไม่เข้าเขตของอำเภอเมืองนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมพาไปดู เราเข้าสู่เขตผีตาโขนนะนี่ สัญลักษณ์ผีตาโขนนะจ๊ะ ไปแล้วแล้วเราก็ลงไปได้เลยนะ นี่ปึ๊บ อ่าโอเค อำเภอด่านซ้ายจะอยู่ประมาณสิบสองกิโลนะครับแล้วก็พระธาตุศรีสองลักษณ์อยู่สิบกิโลนะครับ เราจะผ่านพระธาตุศรีสองลักษณ์เดี๋ยวผมไปเจอไฮไลท์พระธาตุศรีสองลักษณ์แล้วก็ระหว่างทางเดี๋ยวผมให้ให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคไปต่อครับอำเภอด่านซ้ายเนี่ย ดูหมอกฮะ เราอยู่อำเภอด่านซ้ายนะด่านซ้ายนี่ก็ติดตรงข้ามกับแขวงชัยบุรีนะ ดูหมอกสิ อิจฉาไหมล่ะช่วงเช้าของฉันไปต่อ ระหว่างทางอันนี้ไม่ใช่นั่นนะไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ย เฮ้ยหลังคา สายไฟ อุ้ยหมอก นี่จะอยู่จุดสูงสุดของ อ่าอำเภอด่านซ้ายนะอันนี้คือจุดสูงสุดนะ ของอำเภอด่านซ้ายสวยนะอืมหมอก เจอหมอกเลยแต่เช้านะ เขาตอนนี้เขากำลังทำทางนะฮะแล้วก็หมอกหมอกหนาตึ๊บเลย เช้าเช้าเย็นนะเนี่ยนี้เราจะไปอำเภอนครไทยนะ ฝั่งนี้เราตรงมา นี่ตรงมาแล้วอยู่ในอำเภอด่านซ้ายแล้วนะครับอันนี้พระธาตุศรีสองลักษณ์นะครับแม่น้ำแม่น้ำหมันนะครับปากหมันนะครับ อันนี้เลี้ยวขวาเราจะเข้าไปอำเภอนะอำเภอ เมืองนะครับจังหวัดเลยแต่เราจะไป ที่หัน เราถึงถึงหัวนายูงนะเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าอำเภอนาแห้วนะ หันไปทางนาแห้วนะครับ อืมเรามุ่งหน้า จริงๆแล้วมันมีสองทางนะคืออำเภอนาแห้วนะหรือว่าถ้าเราไม่ไปนาแห้ว คือนาแห้วก็จะเลาะภูเขาเหมือนกันนะครับแต่คือทางผมไม่ ไม่ไปดีกว่าเพราะว่า เราจะใช้พื้นราบนะครับเพราะว่าถ้า เป็นพื้นที่ของ พื้นที่ของทางนู้นนะทางอ่า ที่ขึ้นภูเรือก็คือจะขึ้นเขาเรื่อยๆนะครับนี่คือแม่น้ำ ปากหมันนะครับอันนี้ น้ำไม่เยอะนะวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปต่ออันนี้เราหลวงพระบางเลี้ยวขวานะครับ ภูคกงิ้วหนึ่งร้อยนะร้อยโลครับก็ถึงภูคกงิ้วแล้วนะซึ่งระยะทางอีกไม่ไกลนะครับอันนี้ก็คือ อำเภอนาแห้วเนี่ยเราตรงไปจะจะไปภูภูภูเก้าง้อมนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไป เราจะเลาะตามหมู่บ้านนะครับเราจะไม่ขึ้นภูเก้าง่อมนะครับเพราะว่าเอารถไปทรมานนะครับเราจะเลี้ยวฝั่งนี้นะครับ แยกตรงแยกแขวงการทางนะครับ ลงมาปุ๊บ อันนี้จริงอยู่ครับมันจะเข้าอำเภอด่านซ้ายใช่ครับมันจะวนออกไปฝั่งนู้นนะครับฝั่ง อ่า ด่านซ้ายนะครับอันนี้ก็ เราไปลงเขาหนึ่งกิโลนี่ก็จะเลาะตามหมู่บ้านนะครับอันนี้ก็จะผมลงเขาลูกนี้ไปเสร็จปุ๊บก็ จะเลาะตามหมู่บ้านแล้วก็เลาะตาม อ่า จะวางไงดีตามหมู่บ้านแล้วก็เลาะตาม ตามสันเขานะครับเพราะว่าถ้าวิ่งเส้นหลักเนี่ย คือเราจะขึ้นเขาเรื่อยๆครับขึ้นเขาเรื่อยๆในที่นี้คือขึ้นภูเรือแล้วเราก็จะไปลงไอ้นั่นลงที่ ลงขึ้นภูเรือแล้วเราก็จะลงอำเภอด่านอำเภอเมืองเลยนะครับพออำเภอเมืองเลยเสร็จแล้วพอเราลงเมืองเลยเสร็จเนี่ยก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะ มันจะวนไปอีกรอบหนึ่งนะเนี่ย นี่เรามาถึงจุดๆตรงนี้นะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งนะเข้าสองหนึ่งหนึ่งสี่นะสองหนึ่งหนึ่งสี่ก็คือ อำเภอท่าลี่นะเห็นไหมเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้ายต่อ นี่เราอยู่ในตัวเมืองอำเภอด่านซ้ายนะจริงๆแล้วตรงนี้น่าจะเป็นแถวแถวบ้านเด่นนะ คือเราเลี้ยวขวาแล้วเราก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวได้อีกรอบหนึ่งนะแต่ผมจะวิ่งเส้นนี้นะ นี่ภูคกงิ้วอยู่ประมาณสกายวอล์กนะประมาณเก้าสิบโล อ่าพิพิธภัณฑ์ แก้วอาสานะ ปึ๊บ เรามาถึงตรงนี้เสร็จ อ่า ตอนเนี้ย เราเข้าสู่บ้านแถวบ้านนาเวียงละหันมาทางนี้เสร็จเราวิ่งตรงไปอย่างเดียวเลยทีนี้ทีนี้ก็คือ ไปจนถึงเดี๋ยวผมจะพาเลาะดูแม่น้ำเหงียงด้วยนะวันนี้ ผมมีเวลาเยอะนะวันนี้จะพาดูแม่น้ำเหงียงด้วยอ่าตอนนี้เราอยู่ในอำเภอเมืองด่านซ้ายเรียบร้อย อ่าโอเค อำเภอเมืองด่านซ้ายละแล้วก็ไปของเรานะ นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์หน้ากากผีตาโขนนะอันนี้อยู่ในหมู่บ้านละเนี่ยเราก็จะเจอทางอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆนะโอเคเราไปละไปต่อ ครับอันนี้เราอยู่ที่ด่านซ้ายนะอันนี้ตรงข้ามกับ นี่ที่อยู่บ้านนาคานะครับติดกับนาคานะ ตรงข้ามนี่คือสปปลาวนะครับมีแม่น้ำเหงียงกันวันนี้น้ำสูงนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะ อันนี้ก็คือสามารถข้ามได้แต่มันช่องมัน รู้สึกว่าตรงเนี้ยจะกว้างกว่าที่นาเฮลนะตอนนี้เราอยู่ที่ด่านซ้ายนะอันนี้คือจุดกรมศุลกากรนะครับ คือเราถ้าเราจะลงเราลงตรงนี้ได้เลยนะนี่ วันนี้แม่น้ำสูงอะข้ามไป นี่อ่าประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อฮะ ก็ เป็นถนนที่วิ่งอยู่ข้างริมแม่น้ำเหงียงนะครับของอำเภอด่านซ้ายนะครับซึ่งข้างๆฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยเป็นแม่น้ำเหงียงนะครับ ที่ตรงบ้าน อันนี้เลยมาแล้วนะเลยมาเลยบ้านนาขามาแล้วนะจุดผ่อนปลนบ้านนาขานะครับตรงนี้ก็ขี่มา ถนนแคบหน่อยนะตรงนี้บริเวณนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือผมนี่ก็จะเป็นแม่น้ำเหงียงตลอดเส้นทางเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตอนนี้ก็ขี่อยู่ แล้วก็จะไปเจอจุดไฮไลท์ของเราก็คือแก่งตาดนะแก่งตากแก่งตากนะจะอยู่จะอยู่เป็นภูอยู่บนยอดภูเลยยอดยอดเขานะ ที่หนึ่งนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ถ้าเราจะวนกลับไปทีนี้ก็จะไปโผล่ที่บ้าน ที่อำเภอภูเรือนะ ปากโป่งอะไรประมาณนี้ครับนี่แต่ทางก็น่าจะเละแล้วช่วงนี้หน้าฝน สวยมาก โอเค นี่ แม่น้ำเหงียงใช่ไหม เออนี่ไม่ใช่ อันนี้ปะห้วยปูนนะ แต่ผม ห้วยน้ำสารลำน้ำสาร นี่ นะครับ เลาะไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ประมาณนี้ นี่ตรงไปอำเภอท่าลี่เลี้ยวขวาจะเข้า อำเภอท่าอำเภอภูเรือนะครับ นี่ตรงนี้ ซึ่งมันติดกันนะเขตชายแดนนะมีของกินมีอะไรต่างๆนี่ประมาณนี้ไปต่อ แก่ง แก่งขาดนะครับ อันนี้ก็ฝั่งซ้ายลงไปได้นะ แม่น้ำเหงียง อยู่ข้างล่างนี้แม่น้ำเหงียง อันนี้เราจะอยู่จุดที่เป็นจุดที่สูงนะ ของอำเภอด่านซ้ายตรงจุดหนึ่งนะ ฝั่งตรงข้ามที่เห็นเป็นภูเขานี่ไม่ใช่ของประเทศไทยนะครับ เป็นของสปปลาวนะครับ ผมมาเสพบรรยากาศโดยการที่ขี่รถข้างๆภูเขาอะตรงร่องน้ำเนี่ยเป็นร่องน้ำแม่น้ำแม่น้ำเหงียงนะครับ แล้วก็ นี่ก็ บ้านน้ำมีบ้านหนองบง คือตรงนี้มันเป็น ถนนที่ เราจะเจอหมู่บ้านเรื่อยๆนะหมู่บ้าน อันนี้ก็ทางเข้าหมู่บ้านนะ พระธาตุวชิระมงคล อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเขต เอ่อ อยู่ในป่าเลยนะ สบายๆไปเรื่อยๆวันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะ วันนี้วันทำงานนะ แต่คือประเด็นคืออยากมาสกายวอล์กภู โคกงิ้วนะ เชียงคาน เส้นนี้วิ่งวิ่งเส้นเชียงคานไปรู้เชียงคานได้นะ โดยที่ไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นเขาเยอะนะครับ ส่วนหนึ่ง จังหวัดเลยก็ไปได้ ที่ทำที่มันเป็นทางอยู่นี่มันเป็นทางที่เป็นแบบ ยังไงดีอ่ะ เป็นทางที่แบบว่า เลาะสันเขานะ ฝั่งข้างนี้ก็เป็นภูเขานะ ฝั่งนี้เป็นแม่น้ำนะ ตลอดเส้นทางเลย มีสายไฟตลอดเส้นทางเหมือนนี่แม่น้ำ อืม อืม ตรงนี้ ทางสุดนะ ทางหาย นี่ไง ทางหาย ไม่ใช่อะไรหรอกนะคือ แต่ไปได้ปกตินะ ทางมันหายอ่ะ นี่แม่น้ำ เห็นไหม ได้ยินเสียงน้ำไหม แม่น้ำ แม่น้ำเหงียง เพื่อที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ ไม่รู้วันนี้เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู อืม โอเค ขอชาร์จพลังหน่อยนะครับ หลวงพระบางนะเลี้ยวซ้าย ตอนนี้เราก็ศุลกากรของ อ่าบ้านนากระเซ็งนะ อำเภอท่าลี่นะ เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เรามาถึงแล้วนะ ปึ๊บ โอ้เวลาแปดโมงนะจ๊ะ ด่านเขาปิดนะจ๊ะ ด่านปิดต้องรอตอนนี้เวลา เจ็ดโมงกว่านะครับต้องรอแปดโมงนะถึงด่านเขาจะเปิดตอนนี้เขาก็จอดรอกันอยู่นะ ตรง นี้ก็เป็นบ้านนากระเซ็งนะนี่ก็ที่จอดรอกันอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะรอข้ามกันอยู่ ถึงแล้ว เออ เอ๊ะมันมีตลาดไหมเนี่ย เดินไปดูของกินก่อนก็ได้ฮะ ถึงนากระเซ็งนะบ้านนากระเซ็ง โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วก่อนแล้วกัน ไปทำ body part ก่อนนะครับนะครับเจอหลังจากด่านนะอันนี้ก็ไปภูคกงิ้วแล้วก็เอ่อ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงภูคกงิ้วแล้วก็ไอ เชียงคานนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้ตรงจะเป็นแยกปากตมนะครับอยู่ที่ตำบลปากตมนะ อำเภอเชียงคานนะตอนนี้ผมก็ถึงที่เชียงคานเรียบร้อยนะ อยู่ที่ปากตมเลี้ยวซ้ายขึ้นมานี่ก็เราก็จะเลาะแม่น้ำเหงียงข้างๆฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำเหงียงเราจะเลาะแม่น้ำเหงียงไปเรื่อยๆจน โผล่อีกทีนึงก็เป็นแม่น้ำโขงครับบริเวณภูสักไอสกายวอล์กนะ อืมตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงคานแล้วเรียบร้อยนะ อืมโอเค เรามาถึงแล้วเชียงคานนะจ๊ะ นะครับ ตลอดเส้นทางเป็นแม่น้ำเหงียง นี่ก็คือเขตชายแดนไทยนะ ฝั่งนี้เป็นของประเทศไทยนะ ตรงข้างๆเนื้อแม่น้ำเหงียงนะ ซึ่งเราจะเจอทาง ไปเรื่อยๆนะนี่ก็ มาที่เชียงคานนะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงคานเรียบร้อยนะ อืม ฝนตกนะตกน่าจะตกทั้งวันเลยดูทรงละ เย็นเลย อากาศเย็นๆนะจ๊ะ น่าจะไปนั่งกินเบียร์เย็นๆที่น้ำโขงแล้ว อืมฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นสปป.ลาวแล้วนะ ผมอีกยี่สิบเอ็ดกิโลอำเภอเชียงคานละสกายวอล์กนะพระใหญ่สกายวอล์กนะเลี้ยวซ้ายเนี่ย พระใหญ่นะนี่ก็จะจะเห็นแม่น้ำเหงียงชนกับแม่น้ำโขงนะ ถ้าเราจะขึ้นไปต่อที่เนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยพระใหญ่ภูคกงิ้วอะ เดี๋ยวจะเข้าไปในนี้แต่วันนี้ผมขอยัดไม่เข้านะผมจะไปที่อำเภอเชียงคานนะ นี่ งิ้วอืม บ้านนี้ก็เป็นบ้านท่าดีหมีเนี่ย ท่าดีหมี สารตม หมี โอเค ถึงเราถึงท่าดีหมีละ ถึงที่อำเภอเชียงคานแล้วนะครับ นี่ก็คือสามแยกนะ แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวเจอสามแยกแล้วทางขวามือเนี่ยจะเป็น
ผู้ใด อั่น ต้นหอมเอ้นี่เขา เขามานำเจ้าบ่อ้าย
ต้นขวาก็จะเป็นอ่าอำเภอเมืองนะครับอ่าอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็
เฮ็ดคัก
เราต้องเอารถข้ามไปนะ เพราะว่าที่บอกว่าทำไมถึงมาตรงนี้ เราต้องเอารถข้ามไปเพราะเราไม่รู้จักใครเลยครับ ไม่เอารถข้ามไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วก็ลำบากจ้ะ โอเคจะประมาณนี้ เชียงคานแล้วนะครับ เนี่ยตำรวจภูธรเชียงคาน อ่าโรงเรียนเชียงคานโรงเรียนเทศบาลสองโอ้มีไก่ย่างวิเชียรด้วย นี่ก็คือวิ่งจากเส้น อ่า จะบอกไงดี วิ่งจากเส้นอำเภอ อำเภอด่านซ้ายนะครับ มุ่งมาที่เชียงคานนะครับ อันนี้ คือเติมน้ำมันมาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะณเวลานี้ยังไม่น้ำมันยังไม่ลงเลย คือรถเราไม่ได้ขึ้นเขาเยอะเนาะแล้วมุ่งหน้าไปนี่ก็จะไปโผล่หนองคายนะครับ หนองคายในที่นี้ก็คือจะเป็น อ้าวนี่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเลยนะ หนองคาย นี่เดี๋ยวก็หา สักพักหนึ่งก็จะหาที่ อืม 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 อืมเมืองเลยก็ เมืองเลยนี่เชียงคานเรามาเที่ยวเชียงคานนะครับอะไรนี่ อืม อืมเชียงคาน บรรยากาศเรียบเหงานะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นชนะคามนะ โอเค เรามาดู slow life นะ จริงๆแล้วอยู่บ้านเราก็ slow life เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปที่แก่นคุดคู้แก่งคุกคู้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปโผล่ที่แก่งคุกคู้เลยแล้วกัน